สวัสดีค่ะอาวุโสทุกท่าน วันนี้ผู้น้อยกราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าเบื้องบน ขอน้อมนำคัมภีร์สามอักษร 三字经 ในบทที่ 4 มาร่วมศึกษากับอาวุโสทุกท่าน玉不琢不成器，人不学不知义，为人子方少时，亲师友，习礼仪หากสำเนียงภาษาจีนผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ คำแปล หยกไม่เจียระไนไร้คุณค่า คนไม่เล่าเรียนไม่รู้ค่าคุณธรรม ผู้เป็นลูกหรือลูกศิษย์ตั้งแต่เด็กควรใกล้ชิดครูและผองเพื่อน เรียนรู้มารยาทและสรรพวิชา คำอธิบาย หินหยกที่ไม่ผ่านการเจียระไน ย่อมไม่เป็นอัญมณีที่ล้ำค่า คนที่ไม่ศึกษาเล่าเรียนอย่างจริงจัง ก็เสมือนหินหยกที่ยังไม่ได้เจียระไน จึงไม่อาจเข้าใจในหลักการดำเนินชีวิต และไม่สามารถพัฒนาตนเองให้กลายเป็นคนที่มีคุณธรรมได้ ตั้งแต่เยาว์วัย ผู้ที่เป็นลูกหรือลูกศิษย์ควรใกล้ชิดกับอาจารย์และกัลยาณมิตร เพื่อเรียนรู้มารยาท ศึกษาธรรมเนียมประเพณี และศาสตร์ในแขนงต่างๆ เรียนรู้การจัดการเรื่องราว การรับมือ และมารยาทในการเข้าหาผู้อื่น นิทานประกอบการอธิบายบทกลอนที่ 4 นะคะ เรื่องที่ 1 บิดาเข้มงวดที่เปี่ยมด้วยความรักอาทร ในสมัยราชวงศ์ซ่ง มีแม่ทัพผู้ปราบปรามเผ่าจินที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่ง นามว่าเย่เฟย หรือที่เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ท่านงักฮุย ท่านเย่เฟยถือกำเนิดที่เมืองเซียงโจว รัชสมัยพระเจ้าซ่งฮุยจง คศ 1103 15 ค่ำเดือน 2 เวลามะเสง ขณะนั้นเอง นกเผิงใหญ่มากมาย พากันมาบินวนเวียนบนหลังคาบ้าน ส่งเสียงร้องเหมือนแสดงความยินดี ต้อนรับการอุบัติมาของท่านเย่เฟย ท่านจึงได้ชื่อว่า เฟย ที่แปลว่าบิน นามรองเผิงจี แปลว่า นกเผิงเชิดชู วันหนึ่ง เขื่อนแม่น้ำหวงโหพังทลาย มารดาต้องอุ้มท่านซึ่งยังไม่ครบเดือนลงไปนั่งในตุ่มใบใหญ่ ตุ่มไหลไปตามกระแสน้ำจึงได้พ้นอันตราย เย่เฟยมีจิตใจใฝ่ดี หาญกล้ามาตั้งแต่เยาว์วัย ศึกษาทั้งบุญและบู๊กับอาจารย์โจวถง ในวัยเด็กครอบครัวของท่านเย่เฟยมีฐานะยากจน แม้จะมีชีวิตความอยู่อย่างลำบาก แต่คุณแม่เย่ก็มิได้ละเลยในการอบรมสอนสั่งบุตรชาย เขาไม่มีกระดาษและพู่กัน คุณแม่เย่จึงทำกระดานทรายขึ้น แล้วให้ลูกชายใช้กิ่งไม้หัดขีดเขียนตัวหนังสือลงบนกระดานทรายนั้น เพื่อให้ลูกได้มีความรู้ความสามารถ เย่เฟยมีพละกำลังเหมือนกายสิทธิ์โดยกำเนิด เพิ่งเริ่มรุ่นเท่านั้น ฝีมือยิงธนูก็เหนือชั้นกว่าอาจารย์ ตำราพิชัยสงครามของท่านซุนหวู เย่เฟยก็ศึกษาพิจารณาได้แตกฉาน มารดาของท่านมีจิตใจเยี่ยงวีรสตรี ได้สักอักษร4ตัวลงบนแผ่นหลังของลูกชาย เตือนใจให้จงรักภักดี ตอบแทนพระคุณของบ้านเมืองว่า จิงจงเป้ากัว มุ่งมั่นภักดี ตอบแทนแผ่นดินถึงที่สุด เป็นคำขวัญจากแม่ที่แพร่สะพัดอยู่เหนือเชื้อชาติ เหนือกาลเวลา และภาษา เย่เฟยรับใช้ชาติอย่างสุดชีวิต ทั้งออกศึก ป้องกัน และปราบปราม ได้รับการเลื่อนตำแหน่งครั้งแล้วครั้งเล่า กาลเวลาผ่านไป บุตรชายทั้งห้าของเย่เฟย เติบโตเป็นผู้ใหญ่ กลายเป็นแม่ทัพที่นำพากองทัพใหญ่ แม้ว่าเขาจะรักลูกมากเพียงใดก็ตาม แต่เขาก็รู้ดีว่า หยกไม่เจียระไนก็มิอาจเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานได้ เขาจึงเคร่งครัดในการอบรมลูกชายอย่างมาก ในยามปกติก็ให้พวกเขาสวมใส่เสื้อผ้าป่าน ไม่สวมเสื้อผ้าไหม ให้พวกเขากินข้าวหยาบ ผักสด งดเหล้า งดเนื้อ อีกทั้งยังอบรมสอนสั่งพวกเขาในยามที่อยู่ในค่ายทหารอีกด้วย โดยมุ่งเน้นให้พวกเขามีความมุ่งมั่นภักดีตอบแทนแผ่นดิน บุตรชายคนโตของเขานามว่าเย่หวิน เมื่ออายุ 12 ปี เขาเป็นพลทหารที่มีชื่อเสียง เย่เฟยเรียกร้องให้เขาฝึกฝนเอาชนะความทุกข์ยาก ทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี และเย่หวินก็มิได้ทำให้บิดาผิดหวัง เขากลายเป็นพลทหารที่มีความสามารถในการต่อสู้สูงมาก มีความกล้าหาญและชำนาญการทำศึกสงคราม ครั้งหนึ่ง กองทหารจินเข้าล้อมกองทหารสกุลเย่ เย่เฟยบัญชาให้เย่หวินนำกองทหารม้าพุ่งเข้าตีวงล้อมกองทหารจิน ทั้งยังกำชับว่า หากเจ้าไม่ชนะ ข้าจะประหารเจ้าเป็นคนแรก เย่หวินก็ไม่ได้ทำให้บิดาผิดหวัง เขานำกำลังทหารเพียงน้อยนิด บุกโจมตีกองทหารจำนวนมาก สู้ศึกอยู่หลายสิบรอบ สุดท้ายก็ได้ไล่ล่าฆ่าทหารจินจนล่าถอยไป จนได้รับชัยชนะ ในการทำศึกทุกครั้ง เย่หวินจะนำอยู่กองหน้า ทำให้ทหารภายใต้การนำพาฮึกเหิม สามารถรับมือแบบ1 ต่อ 10 ได้ เมื่อทหารจินได้ยินว่ากองทัพสกุลเย่บุก ก็จะพากันแตกตื่นล่าถอยกันไป ในการปกครองกองทัพทหาร เย่เฟยมีการแบ่งแยกบทลงโทษและการปูนบำเหน็จอย่างชัดเจน แต่กับลูกชายของตนเองนั้น ยามที่มีคุณความชอบจะไม่ปูนบำเหน็จ เมื่อมีความผิดพลาดก็ลงโทษ การตั้งกฎเกณฑ์ที่เคร่งครัดเข้มงวดกับลูกชายเช่นนี้ ล้วนเป็นความรัก ความอาทรของบิดาอย่างแท้จริง เรื่องที่สอง เรื่องอีก5วันค่อยมาใหม่ เมื่อในยามสายัน จางเหลียงยืนอยู่บนสะพานหิน เมื่อมองดูทัศนียภาพที่งดงามของหมู่บ้าน ในเวลานี้มีชายชราผมขาวคนหนึ่ง เดินก้าวเท้าพรวดพราดผ่านมา เขาเดินผ่านจางเหลียงไปด้วยท่าทางเช่นไรไม่อาจทราบได้ แต่เป็นเหตุให้รองเท้าของเขาตกลงไปใต้สะพาน ชายชราผู้นั้นจึงหันกลับมาพูดกับจางเหลียงว่า พ่อหนุ่ม ช่วยข้าเก็บรองเท้าขึ้นมาหน่อยได้ไหม จางเหลียงได้รับการอบรมมาตั้งแต่เด็กเสมอว่า วันหนึ่งทุกคนก็ต้องแก่ชรา ต้องให้ความเคารพนับถือ และช่วยเหลือคนชรา ชายชราผู้นั้นยังพูดไม่ทันจบ จางเหลียงก็วิ่งลงไปที่ใต้สะพาน เก็บรองเท้า แล้ววิ่งขึ้นมาส่งให้ชายชราได้สวมใส่ ชายชรานั้นอมยิ้มแล้วพูดว่า รุ่งอรุณนับจากนี้อีก5วัน เจ้ามาคอยข้าที่สะพานนี้ เมื่อพูดจบ ชายชราหันหลังกลับ แล้วเดินหายลับตาไป หลังจากนั้น5 วัน ฟ้าเริ่มสาง จางเหลียงก็ไปยังสะพานนั้น เขาเห็นชายชรานั่งคอยอยู่แล้ว ชายชราไม่พอใจมาก จึงบอกเขาว่า อีก5 วันค่อยมาใหม่ ครั้งที่สองนี้ จางเหลียงก็มาช้าอีก ชายชราโกรธมาก จนกล่าวตำหนิเขา แล้วก็บอกว่า อีก5 วันค่อยมาใหม่ คราวนี้จางเหลียงตื่นขึ้นมาตั้งแต่กลางดึก แม้ว่าจะมีฝนตกพรำๆ แต่เขาก็ไม่เกียจคร้าน รีบเดินไปที่สะพาน รออยู่ครู่ใหญ่ ชายชรานั้นก็ปรากฏตัวขึ้น เมื่อเขาเห็นจางเหลียง ชายชราก็ยิ้มออกมา และพูดว่า เด็กดี เด็กดี ครั้งนี้เจ้ามีความวิริยะ ไม่มาสายเหมือนทุกครั้ง และนี่คือตำราพิชัยสงคราม เจ้าจงเอาไปศึกษาอ่านดูให้ดี เมื่อพูดจบก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของชายชราคนนั้นเลย นับแต่นั้นมา จางเหลียงก็ตั้งใจอ่านตำราพิชัยสงคราม จนเข้าใจยุทธวิธีการทำศึกอย่างถ่องแท้ จางเหลียงหรือว่าเตียวเหลียง เป็นนักยุทธศาสตร์ทางการทหาร และขุนนางชาวจีนที่มีชีวิตอยู่ในสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันตก เขายังเป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในวีรบุรุษทั้งสามแห่งราชวงศ์ฮั่นตอนต้น ร่วมกับหานซิ่นและเซียวเหอ จางเหลียงมีส่วนอย่างมากในการสถาปนาราชวงศ์ฮั่น เชื่อกันว่าจางเหลียงได้รับคัมภีร์พิชัยสงครามที่ตกทอดมาจากท่านเจียงไท่กง จึงทำให้ท่านวางแผนไม่เคยผิดพลาด ภายหลังท่านมรณกรรมไปได้รับเกียรติให้มียศเป็นเหวินเฉิงโห และอยู่ในตารางรายชื่อของวีรบุรุษผู้ไร้เทียมทาน ท่านซือหม่าเซียนนักบันทึกประวัติศาสตร์ในยุคจีนโบราณ ได้บันทึกถึงท่านเอาไว้ว่า เมื่อถึงคราวที่พระเจ้าฮั่นโกโจเผชิญปัญหาหนักหนา ถึงขนาดคอขาดบาดตาย ก็ได้ท่านจางเหลียงผู้นี้มักเป็นคนช่วยพระองค์ให้รอดพ้นจากเรื่องราวเหล่านั้นเสมอ มีคำกล่าวเปรียบเปยว่า ผู้วางรากฐานของราชวงศ์โจ คือท่านเจียงไท่กง หรือท่านเจียงจือหยาง ที่วางรากฐานราชวงศ์โจอย่างแน่นหนา เป็นเวลา 800 ปี และท่านจางเหลียงทำให้ราชวงศ์ฮั่นรุ่งโรจน์เป็นเวลา 400 ปี